ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับกดไลค์รัวๆนะครับสำหรับทางด้านแฟนเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับได้มีการโพสต์ข้อความครับล่าสุดบอกว่าซักรองเท้าก่อนนะครับแล้วก็เป็นภาพน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังนั่งซักรองเท้าด้วยตัวเองครับหลังจากนั้นครับทุกคนแฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆครับพ่อพ่อแม่แม่เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับนี่คือซุปเปอร์สตาร์ครับนี่คือโอ้ดาวรุ่งหมอลำนะครับซึ่งต้องบอกว่าซักรองเท้าเองนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยนะครับและเราจะได้เห็นโมเมนต์หลายๆโมเมนต์ครับที่ความเป็นธรรมดาความเป็นธรรมชาติของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เลยครับทุกคนบางครั้งนะครับก็จะเห็นน้องเนี่ยถือเสื้อผ้าเองนะครับยกของเองขึ้นไปบนรถตู้จัดของด้วยตัวเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าแม่หน่อยเนี่ยสอนลูกสาวไว้ได้ดีมากๆครับทุกคนนะน่ารักมากๆเลยนะครับไปส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตกันบ้างนะครับชาวเน็ตก็บอกว่าสุดยอดเลยลูกสาวนะครับน่ารักมากลูกสาวนะครับสุดยอดเลยจ้าดีใจนะแม่หน่อยที่ได้รูปลูกเนี่ยทั้งน่ารักแล้วก็โด่งดังนะครับดีใจแทนอีหลาจริงๆนะครับตาหักหลายนะครับบอสโจทนไม่ไหวนะบอสโจเข้าไปคอมเมนต์บอกว่ามาซักให้พ่อแน่ลูกนะครับ <laughs> บอสโจก็เข้าไปคอมเมนต์เหมือนกันนะครับทุกคนเนาะอ่ะสุดยอดจริงๆครับทุกคนทำดีจริงๆสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าคือ ระดับนี้แล้วเนาะระดับนักร้องที่แบบว่าโด่งดังทั่วประเทศแล้วเอาจริงนะครับมีแม่บ้านทำให้ก็ได้หรือมีใครทำให้ก็ได้ใช่ไหมครับทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งเลือกที่จะทำเองแต่แม่หน่อยเลือกที่จะให้น้องทำเองเพราะอะไรเพราะนะครับแม่หน่อยเนี่ยสอนน้องให้ช่วยเหลือตัวเองนะครับทุกคนเราก็เห็นหลายครั้งนะที่แม่หน่อยบอกว่าบางครั้งของเป็นส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาเป็นสาวแล้วนะครับ บางครั้งบางอย่างก็อยากให้เขาทำเองและบางสิ่งที่น้องทำเองแล้วน้องสบายใจก็ต้องปล่อยให้น้องทำครับทุกคนนี่คือความน่ารักของอุ๋งอิ๋งครับนี่คือความธรรมชาติความเป็นธรรมดาของเด็กผู้หญิงคนนี้แฟนๆถึงได้รักน้องมากมายขนาดนี้ครับทุกคนไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนตอนนี้นะครับหลายคนเนี่ยก็ยังติดตามคะแนนโหวตนะครับของเพจอิกกี้นะครับทุกคนอย่างแบบว่าโอ้โหเรียลไทม์กันเลยทีเดียวนะครับคลิปที่แล้วนะครับที่อิมนำเสนอข่าวไปนะครับยอดคนกดไลค์เนี่ยอยู่ที่ 7,000 ตอนนี้ครับอัปเดตล่าสุดแล้วก็สดๆร้อนๆนะครับ ภาพของน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้นะครับคนกดไลค์เนี่ยอยู่ที่แดม 7,600 นะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกนะอุ้มอิมเนี่ยที่ได้มีการนำเสนอข่าวไป 7,200 ตอนนี้เพิ่มมาโอ้โห 400 คนนะครับก็ถือว่าเร็วมากๆครับทุกคนเนาะก็ฝากพ่อๆแม่ๆทุกคนเนาะเข้าไปกดไลค์นะครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆก็แล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้บิวจิตรชริยานะครับขึ้นมา 1,300 คือตอนนี้คือศิลปินแต่ละคนเนี่ยคือไม่หยุดนิ่งเลยครับทุกคนน้องอาอาย 4,000 แล้ว นะครับแล้วน้องก้อยชลินี766คนนะครับแล้วก็ทางด้านของคุณแอนอรดีตอนนี้ 4,200 ตอนแรกที่อ่านไปนั้นคือ 4,000 เห็นไหมครับทุกคนเพิ่มมาทีละร้อยทีละร้อยนะครับของอิงเพิ่มมาทีละ400นะครับของคุณใหม่พัชรีนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,400 นะครับแล้วก็คอมเมนต์รัวๆมากคุณลำไยเนี่ย 3,300 น้องยูกินะครับ 1,700 นะครับทุกคนโอ้โหอุ๋งอิงคือมาแรงมากครับทุกคนถือว่าก้าวกระโดดมากๆแฟนคลับ FC เนี่ยก็ไปแชร์นะครับทุกคน821แชร์แล้วตอนนี้นะครับแฟนๆก็ค่อนข้างที่จะช่วยกันนะครับโหวตนะครับให้กับน้องครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่า รูปนี้สวยมากเลยเนาะแล้วก็โดนใจพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับนะครับที่ได้นำรูปนี้ของน้องเนี่ยไปลงเอาไว้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็น่ารักมากๆเนาะด้วยการวางตัวของอิงครับทุกคนก็เลย ดังต่อเนื่องปังต่อเนื่องนะครับด้วยการที่น้องเป็นน้องด้วยความที่อุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายกับแฟนคลับและเห็นไหมครับประพฤติปฏิบัติตัวเองแบบนี้ครับทุกคนซักรองเท้าเองแบบนี้ยกของเองแบบนี้ครับทุกคนทำอะไรด้วยตัวเองที่น้องทำได้นะครับน้องก็ทำนะครับอันนี้แฟนๆก็คือให้การชื่นชมเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนซึ่งจริงอ่ะต้องบอกว่าระดับน้องเนาะซูเปอร์สตาร์หรือว่า ดาวเด่นนะครับของหมอลำเนี่ยสามารถให้คนอื่นทำให้ก็ได้แต่ว่าน้องเลือกที่จะทำเองนะครับและพ่อแม่น้องอิงก็ได้มีการลงเนาะลงเอาไว้ด้วยความภูมิใจลูกสาวนี่แหละครับทุกคนทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยนะครับเขาก็ ภูมิใจเนาะกับลูกสาวทั้งลูกสาวดังแล้วก็รู้จักความรู้จักภาษานะครับแม่ก็เลยอยากจะลงเอาไว้นะครับอุ้มก็รู้ดีนะครับว่าแม่หน่อยมีความรู้สึกยังไงกับน้องครับทุกคนภูมิใจมากแล้วก็อุ้มอิมเนี่ยเคยสัมภาษณ์แม่หน่อยครับครั้งหนึ่งแล้วทุกคนหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่หน่อยคือภูมิใจครับในตัวลูกสาวคนนี้มากๆนะครับภูมิใจชนิดที่แบบว่าแม่ก็ไม่รู้ว่าจะมาไกลขนาดนี้เนาะอย่างครอบครัวเขาเนี่ยพ่อเอกแม่หน่อยก็เคยโพสต์เอาไว้นะครับว่าจากนักร้องนะครับธรรมดาบ้านๆคนหนึ่งเนี่ยก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งตัวเองเนี่ยจะมีคนรู้จักทั่วประเทศขนาดนี้นะครับนี่คือความภูมิใจนะครับของทางด้านนะครับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับทุกคนที่ เขาเนี่ย นะภูมิใจกับลูกสาวคนนี้นะครับรวมถึงพ่อโจด้วยนะพ่อโจเนี่ยก็รู้เลยว่า นะภูมิใจนะครับมากๆในตัวลูกสาวคนนี้นะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือโอ้โหด้วยการวางตัวของน้องนะครับตั้งแต่อุ๋งอิงเนี่ยก้าวนะครับเข้ามาอยู่นะครับในวงเนี่ยไม่เคยขาดไม่เคยลาแล้วก็ไม่เคยมาสายนะก็ถือว่านะครับน้องก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นต้นแบบให้กับของคนสู้ชีวิตเนาะคือชีวิตน้องเคยสู้มาก่อนครับทุกคนเคยแบบว่าเคยทำสิ่งเหล่านี้มาก่อนน้องก็เคยชินครับแล้วก็ทำได้ไม่ใช่ว่าน้องโด่งดังแล้วน้องทำไม่ได้น้องทำได้นะครับก็ถือว่าปังสุดๆแล้วก็ได้ใจ FC แฟนคลับสุดๆสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้น้องเนาะดังๆปังๆเฮงๆนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตก็แล้วกันนะครับเนาะในส่วนของพี่อิมก็เป็นกำลังใจครับให้กับน้องแล้วก็ ไม่ว่าจะออกผลงานไหนมาไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับก็ขอให้นะครับน้องประสบผลสำเร็จด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้โดยการคอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มได้ก็คือไม่ข้ามโฆษณานะครับวันที่ 16 นี้แล้วครับทุกคนจะเป็นการบวงสรวงภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่นะครับของบอสโจนั่นก็คือคายอ้อหลายคนเนี่ยก็คือโอ้โหต้องบอกว่ารอนะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้เป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องนี้มาดูซิว่าอุ๋งอิ๋งจะพาพ่อโจแตะเงินพันล้านได้หรือเปล่ากับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยรอดูหลายคนก็บอกว่าโอ้โหไม่เคยเข้าโรงภาพยนตร์มาเป็นร้อยร้อยปีอ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็นสิบสิบปีนะครับทุกคนก็ รอบนี้แหละจะได้จูงมือกันเข้าไปใช่ไหมครับทุกคนนะก็ต้องมารอติดตามกันนะครับบวงสรวงเสร็จแล้วก็น่าจะเป็นการไปเที่ยวฮ่องกงหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะทุกคนสำหรับทางด้านแผนของบอสโจแล้วก็ซอนุชนะครับที่มีข่าวหลุดออกมาเนาะว่าเขาจะไปเที่ยวต่างประเทศกันอันนี้ก็ต้องมารอติดตามว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับสำหรับ ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างเห็นภาพอุ๋งอิ๋งภาพนี้แล้วนะครับรู้สึกซึ้งใจไหมเชียร์คนไม่ผิดนะครับก็คอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ